สวัสดีครับ กะ มื้อนี้กะมาอยู่กับไร่แตงไทยคือเก่านะครับ <coughs> อันนี้ผมไม่ให้ลูกค้าเก่านะครับ จ้างผมเป็นรอบที่5แล้วนะครับ โอ้ย้อนแสง อันนี้งานลูกค้าเก่านะครับ เอาครับ อันนี้ก็เป็นลอกหน้านะครับ อันนี้ก็เนื้อที่3ไร่นะครับ เนื้อที่พื้นที่ การลอกนะครับ ลอกหน้า3ไร่นะครับ อันนี้ลูกผมเหมาเขาเจ้านะครับ เฉลี่ยนะครับ ผมเหมาเป็นคิวนะครับคิวลอกนะครับ ผมเหมาคิว25นะครับ อันนี้ผมลูกค้ามีงบให้ <coughs> งบปรับหน้านี่40,000นะครับ3ไร่นี่ครับ บานี้ก็ มันเป็นดินสมทบนะครับ ก็คือรถดำเขามาเอาดินออกนะครับ เขาไปขายแค่ รถละ190นะครับ แต่ว่าขันแลนก็ขันบ่สั่นก็ไปขาย200เขาต้องแบบ ผมบอกเรียงวิชาสู่ฟังนะครับ วิชางานเนาะ อันนี้ก็คือสมมุติว่าเขาตักดินขายในบ้านครับเขามีงานเที่ยวลงในบ้านก่อนนะครับ สมมุติเขามีงานเที่ยวลงในบ้านจัก เอา200เที่ยวนะครับ200เที่ยว เขาก็ขายปกติก็เที่ยวซะ200นะครับ เขาขายเที่ยว200นะครับ ซึ่งค่าหลอกหน้าเขาได้อยู่แล้วนะครับ รอบแรกเขาปล่อยไปเลยครับรถละ200ครับพอเหมือนโควตารถละ200ปุ๊บ เขาตัดลงมารถละ170นะครับหรือ180นะครับ ตัดลงมาอีกครับเพราะว่าคันมันเหมือนโควตาแล้วเขาขึ้นต้องดึงงานนะครับ ดึงงานครับ เพราะว่ารถกับ มีคนมาสมทบเอาดินออกเอาอย่างนะครับ บาดนี้พอสมมุติว่ามันเหมือนแล้วลาลงมาอีกครับ ราคาก็ drop ลงมาอีกครับบาดนี้แมคโครกับแบบ มาเอาค่าตักกับเจ้าของทีนะครับ เพราะว่า คือเหมาปรับเป็น400นะครับ อันนี้รถดำเขาแลนเที่ยวละ120นะครับ เขาแลนไปขายเที่ยวละ120ฮอดบ่กู้เขียวกันครับนี่ครับ กัดเบิดโควตา120ขาย90ครับมาเนี่ย นี่ขาย100นะครับ แมคโครเพราะว่าแมคโครเฮาก็ได้หมองนี้นะครับเฮาบ่ทันได้กิน2เด้งนะครับเพราะว่าคันเฮาลด200เฮาก็สมมุติเฮาก็ได้ค่าตักน้ำเพิ่มอีกนะครับ อันนี้ก็เป็น เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่า ผู้ลังเจ้าเพิ่นก็ อยากลอกหน้าเพิ่นก็บอกมาเอาดินนะครับอันนี้คือเพิ่นอยากเฮ็ดนาเนาะครับคนมีเงินเนาะเขาเจ้าก็อยากได้นานะครับ เพิ่นก็ให้มาเอาดินนะครับ อันนี้เพิ่นก็จ้างผมเป็น เที่ยที่5แล้วนะครับ ในการว่าจ้างแมคโครผมครับ นะครับขอบคุณอ้ายไส้หลายๆนะครับ อันนี้กับปีใหม่นะครับเขาเจ้าว่ามีปัญญามาแลนเอาเงินเพิ่นหลายปานใดครับ มีเวลาให้ฮอดวันที่3ครับ <laughs> จักสิได้ของเพิ่นส่ำใดเนาะครับ มื้อนี้ก็31แล้วเนาะครับก็ เริ่มลอกนะครับอันนี้ก็เนื้อที่3ไร่นะครับ ลอกปรับพื้นที่นานะครับ แต่ว่าปีหน้านี้คันหลังปีใหม่ไปแล้วผมว่าผมสิขึ้นอีกคิวประมาณคิวละ5 บาทนะครับคิวงานนะครับ บ่ว่างานเหมาถมนะครับบ่แม่นขุดถ้อยนะครับ เพราะว่าก็ มันมินมือละ 5,000 นะครับเอาเว้าตรงๆเลยครับมันมินมือละ 5,000 หมดครับ เพราะว่าคันมินมือละ 5,000 ก็ค่าซึกล้อก็บ่ค่อยได้นะครับ ทางจระบีก็900แล้วครับไฮดรอลิกก็ 1,200 ครับ 1,100 1,200 เอาครับ ขึ้นหมดนะครับ กะว่าสิเพิ่มอีกคิวละ5 บาทนะครับ แต่ว่าส่วนมากก็ มีแต่งานแบบพี่น้องเขาเจ้ารู้จักกันกับผมแหน่รู้จักกันกับพ่อกับแม่ผม แล้วก็ซุมพี่น้องซุมเจ้าของรถมาแล่นนำนี่ครับรถร่วมนะครับมาแล่นนำกันนะครับ ก็เลยมันบ่ค่อยมีงานนายหน้าปานใดครับร้อยละ 10นะครับคือผมบอกไว้นะครับ งานนายหน้าของผมนี่สิมีอยู่ประมาณแค่ร้อยละ 10นะครับ 90% นี่คือเป็นงานของเจ้าของเองนะครับคือ เอารถดำ 10% นะครับเขาเจ้างานรถดำซุมรถดำเขาเจ้าก็แบบมีพี่มีน้องอยากขุดสาอยากถมที่เพิ่นก็รู้จักเนาะ ก็ประมาณ 10% ครับหลักๆก็คือตัวผมเอง ก็ประมาณ 80% นะครับบ่ค่อยแบบมีนายหน้าเลี้ยงนะครับ เพราะว่าก็ เลยเฮ็ดงานได้ถือกว่าไทบ้านแหน่จักหน่อยนะครับ เอาจังเหมาตักจั่งซี้นะครับ เขาเจ้าก็ต้องคิดอยู่แล้วครับคิว25คิว30นะครับ ซึ่งผมก็เฮ็ดคิว20นะครับ เหมาปรับนี่ครับคิว20ปรับหน้านะครับ ผมก็ได้เฮ็ดนะครับเพราะว่าซึ่งแบบ คนรู้จักผมแหน่ เฮาแล่นเที่ยวในบ้านแหน่เฮาพอรู้จักเพิ่นเฮาก็ ขอเพิ่นเฮ็ดนะครับ ก็เลยแบบงานผมก็เลยหลายนะครับ รถสองคันนี่เฮ็ดบ่ทันเลยครับเพราะว่าอีกคันหนึ่งเอาไปเฮ็ดงานเช่านะครับ เอ้าเว้าเรื่องการไปยกอ้อยนะครับ อาชีพรถแมคโครแล้วก็การหางานนะครับหาจั่งใดเนาะมีคน เคยถามนะครับอ่ะเว้าเรื่องการไปยกอ้อยนะครับ ปีนี้ผมเอาคันมากไฟผมไปเนาะครับ มากไฟผมไปก็ แต่ก่อนเดี๋ยวนี้ก็คือหักแล้วก็เหลือบาทต่อบาทนะครับ บาทออกบาทนะครับตะกี้ก็สิเหลือบาท บาทออก2บาทนะครับคือบาทออกบาท50นะครับ ซึ่ง ปีนี้ก็หักค่าคนขับหักค่าน้ำมันแล้วก็บาทออกบาทนะครับ น้ำมันปีนี้ก็ ตกประมาณ ตันละบาทนะครับ ตกประมาณ แม่นบ่แม่นตันละบาทบ่บ่แม่นตันละบาทเนาะครับเว้าผิด เพราะว่า800ตันแม่นน้ำมัน 8,000 ครับ ต้องเว้าจั่งซี้เนาะบัดใด มันสิถูกจักบาทครับ น้ำอ้อยได้800ตัน ตกตันละ10บาทบ่ ประมาณนี้แหละครับค่าน้ำมัน บวกคนขับก็เหลือ15บาท นะครับก็ตีไปโลดครับ15บาทเนาะครับค่าน้ำมันค่าคนขับ15บาทผมได้ก็33ผมก็เหลือแค่13บาทนะครับ 10,000ตันก็ 130,000นะครับ 20,000ตันก็ 260,000นะครับ แม่นบ่ บ่แม่นนี่33บาท ผมต้องเหลือ18บาทเนาะ ผมก็ต้องเหลือประมาณ18บาทโอ้ผมไล่ตัวเลขผิดขอโทษขออภัยหลายๆครับ ก็คือผมไป รับจ้างยกอ้อยล้านเนี่ยผมได้ตันละ33บาทนะครับหักค่าใช้จ่าย15บาทผมสิเหลือ18บาทนะครับ ประมาณนั้นนะครับ 10,000ตันก็ได้ 180,000ครับ 20,000ตันก็ได้ 360,000นะครับ 360,000ก็เฉลี่ยแล้วก็ ตกเดือนละ 120,000นะครับค่าเช่านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับ เดี๋ยว มาแนะนำคลิปใหม่ๆสู่ฟังนะครับสำหรับผู้อยากรู้อยากเล่นนะครับ ผมบ่ค่อยได้ อันนี้ลงไปไหนครับโทรศัพท์ผมก็ย้อนถ่ายคลิปนะครับแตกไปแล้วครับสองเคียง เนียบไว้หน้ารถ แมคโครนะครับเราก็ตกแตกนะครับ ก็เลยแบบ บ่นั่นนะครับ ไว้ครับก็หลอกหน้า3 ไร่นะครับมองนี่ เอาฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเดี๋ยวก็เว้า เรียงการเรียงงานสู่ฟังนะครับสำหรับมีความรู้ก็ดีไปครับ